ถ้าเป็น สัมมาวาจาที่เป็น โลกิยะ นะเป็นอย่างไรก็คือยังมีเจตนาที่จะ ไม่โกหก ไม่ส่อเสียด ไม่กล่าวคำหยาบ ไม่เพ้อเจ้อนะแต่ถ้าเป็นสัมมาวาจา ที่เป็นอริยะ ก็คือไม่มีเจตนา นะแต่จะมีการงดการเว้นการเว้นขาด นะในวจีทุจริตทั้งสี่นั้นนะ ภิกษุย่อมพยายาม นะเพื่อละมิจฉาวาจา นะยังสัมมาวาจาให้ถึงพร้อม ความพยายาม นั้นเป็นสัมมาวายามะ มีสตินะละมิจฉาวาจา มีสติเข้าถึงสัมมาวาจานะสตินั้นเป็นสัมมาสติ ดังนั้นธรรมสามประการนี้คือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ สอง สัมมาวายามะ สาม สัมมาสติย่อมห้อมล้อมคล้อยตามสัมมาวาจาของภิกษุนั้นด้วยประการฉะนี้ พระองค์ตรัสต่อไปอีกว่าภิกษุทั้งหลายบรรดาองค์เจ็ดนั้นสัมมาทิฏฐิเป็นหัวหน้านะ สัมมาทิฏฐิเป็นหัวหน้าเป็นอย่างไร ก็คือนะภิกษุนั้นรู้ชัด มิจฉากัมมันตะ ว่าเป็นมิจฉากัมมันตะ รู้ชัดสัมมากัมมันตะว่าเป็นสัมมากัมมันตะ ความรู้ของภิกษุนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ นะนี่ในการที่รู้ว่าอะไรคือมิจฉากัมมันตะอะไรคือสัมมากัมมันตะเนี่ยความรู้อันนี้เป็น สัมมาทิฏฐิคือเป็นความ รู้ที่ถูกต้องนะ มิจฉากัมมันตะเป็นอย่างไร คือ การฆ่าสัตว์การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกาม นี้เป็นมิจฉา กัมมันตะ ส่วนสัมมากัมมันตะเป็นอย่างไร เรากล่าวสัมมากัมมันตะว่ามีสองประการคือหนึ่งสัมมากัมมันตะ ที่ยังมีอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญให้ผลคืออุปธิ และสัมมากัมมันตะอันเป็นอริยะ ที่ไม่มีอาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรคนะ นี้สัมมากัมมันตะที่ยังมีอาสวะเป็นอย่างไร คือ เจตนาเป็นเหตุงดเว้นการฆ่าสัตว์ เจตนาเป็นเหตุงดเว้นการลักทรัพย์ เจตนาเป็นเหตุงดเว้นการประพฤติผิดในกาม อย่างนี้เป็นสัมมากัมมันตะที่ยังมีอาสวะ นะเป็นส่วนแห่งบุญให้ผลคืออุปธิ คือยังมี เจตนา ที่จะงดเว้นนะในเรื่องการฆ่า การลักทรัพย์การประพฤติผิดในกาม นะ ส่วนสัมมากัมมันตะอันเป็นอริยะ นะเป็นองค์แห่งมรรคเป็นอย่างไร คือการงด การเว้นการเว้นขาด นะ จากกายทุจริตสามนะของภิกษุผู้มีจิตไกลจากข้าศึกมีจิตหา หาอาสวะไม่ได้เพียบพร้อมด้วยอริยมรรคเจริญอริยมรรค นี้เป็นสัมมากัมมันตะอันเป็นอริยะที่ไม่มีอาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรค นะ ภิกษุนั้นย่อมพยายามเพื่อละมิจฉากัมมันตะ ยังสัมมากัมมันตะให้ถึงพร้อมนะความพยายามของเธอนั้นเป็นสัมมาวายามะ ภิกษุนั้นมีสตินะละมิจฉากัมมันตะมีสติเข้าถึงสัมมากัมมันตะ สติของเธอเป็นสัมมาสติ นะ ทีนี้ทำสามอย่างนี้คือหนึ่งสัมมาทิฏฐิ สองสัมมาวายามะ สามสัมมาสติย่อมห้อมล้อมคล้อยตามสัมมากัมมันตะของภิกษุนั้นด้วยประการฉะนี้นะ ภิกษุทั้งหลายนะ บรรดาองค์เจ็ดนั้น สัมมาทิฏฐิเป็นหัวหน้า สัมมาทิฏฐิเป็นหัวหน้าเป็นอย่างไร คือ ภิกษุรู้ชัดมิจฉาอาชีวะ ว่าเป็นมิจฉาอาชีวะ รู้ชัดสัมมาอาชีวะว่าเป็นสัมมาอาชีวะ ความรู้ของภิกษุนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิ นะ ตอนนี้มิจฉาชีวะเป็นอย่างไร คือการพูดหลอกลวง การเลียบเคียงการหว่านล้อม การพูดการเล็มการใช้ลาภต่อลาภนี้เป็นมิจฉา อาชีวะ สัมมาชีวะเป็นอย่างไร เรากล่าวสัมมาชีวะ มีสองประการได้แก่ หนึ่งสัมมาชีวะที่ยังมีอาสวะ มีส่วนแห่งบุญ ให้ผลคืออุปธิ และสัมมาอาชีวะอันเป็นอริยะ ที่ไม่มีอาสวะเป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรค ตอนนี้สัมมาชีวะที่ยังมีอาสวะเป็นอย่างไร คืออริยสาวกในธรรมวินัยนี้ย่อมละมิจฉาอาชีวะ เลี้ยงชีพด้วยสัมมาอาชีวะนี่เป็นสัมมาอาชีวะที่ยังมีอาสวะ นะ ส่วนสัมมาอาชีวะอันเป็นอริยะ นะที่ไม่มีอาสวะเป็นอย่างไร คือการงด คือการเว้น การเว้นขาดนะ เป็นเหตุ งดเว้นจากมิจฉาอาชีวะของภิกษุผู้มีจิตใจ ไกลจากข้าศึกมีจิตหาอาสวะไม่ได้เพียบพร้อมด้วยอริยมรรคเจริญอริยมรรคอยู่ นี่เป็นสัมมาชีวะอันเป็นอริยะ ที่ไม่มีอาสวะนะ เป็นโลกุตระเป็นองค์แห่งมรรค นะ ภิกษุนั้น ย่อมพยายามเพื่อละมิจฉาอาชีวะ นะยังสัมมาอาชีวะให้ถึงพร้อม ความพยายามของภิกษุนั้นเป็นสัมมาวายามะ ภิกษุนั้นมีสติละมิจฉาอาชีวะ มีสติเข้าถึงสัมมาอาชีวะอยู่ สติของภิกษุนั้นเป็นสัมมาสติ ดังนั้นธรรมสามอย่างนี้คือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ สอง สัมมาวายามะ สาม สัมมาสติ ย่อมห้อมล้อมคล้อยตาม สัมมาอาชีวะของภิกษุนั้นด้วยประการฉะนี้ ภิกษุทั้งหลาย บรรดาองค์เจ็ดนั้น สัมมาทิฏฐิ เป็นหัวหน้า สัมมาทิฏฐิเป็นหัวหน้าเป็นอย่างไร คือผู้มีสัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ ก็มีพอเหมาะ ผู้มีสัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา ก็มีพอเหมาะ ผู้มีสัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ ก็มีพอเหมาะ ผู้มีสัมมากัมมันตะ สัมมาชีวะ ก็มีพอเหมาะ ผู้มีสัมมาชีวะ สัมมาวายามะ ก็มีพอเหมาะ ผู้มีสัมมาวายามะ สัมมาสติ ก็มีพอเหมาะ ผู้มีสัมมาสติ สัมมาสมาธิ ก็มีพอเหมาะ ผู้มีสัมมาสมาธิ สัมมาญาณะ ก็มีพอเหมาะ ผู้มีสัมมาญาณะ สัมมาวิมุตติ ก็มีพอเหมาะ ภิกษุทั้งหลาย พระเสขะ นะผู้ประกอบด้วยองค์แปด จึงเป็น อรหันต์ ผู้ประกอบด้วยองค์สิบ นะด้วยประการฉนี้ นะ ภิกษุทั้งหลายบรรดาองค์เจ็ดนั้น สัมมาทิฏฐิเป็นหัวหน้า สัมมาทิฏฐิเป็นหัวหน้า เป็นอย่างไร คือสัมมาทิฏฐิย่อมทำลายมิจฉาทิฏฐิได้ และบาปอกุศลธรรมเป็นอเนกอันมีมิจฉาทิฏฐิเป็นปัจจัยก็เป็นอันถูกสัมมาทิฏฐินั้นทำลายแล้ว กุศลธรรมเป็นอเนกอันมีสัมมาทิฏฐิเป็นปัจจัยย่อมถึงความเจริญเต็มที่ นะ สัมมาสังกัปปะย่อมทำลายมิจฉาสังกัปปะได้ นะ สัมมาวาจาย่อมทำลายมิจฉาวาจาได้ สัมมากัมมันตะย่อมทำลายมิจฉากัมมันตะได้ สัมมาชีวะย่อมทำลายมิจฉาอาชีวะได้ สัมมาวายามะย่อมทำลายมิจฉาวายามะได้ สัมมาสติย่อมทำลายมิจฉาสติได้ สัมมาสมาธิย่อมทำลายมิจฉาสมาธิได้ สัมมาญาณะย่อมทำลายมิจฉาญาณะได้ สัมมาวิมุตติย่อมทำลายมิจฉาวิมุตติได้ และบาปอกุศลธรรมเป็นอเนกอันมีมิจฉาวิมุตติเป็นปัจจัย ก็เป็นอันถูกสัมมาวิมุตตินั้นทำลายแล้ว กุศลธรรมเป็นอเนกอันมีสัมมาวิมุตติเป็นปัจจัยย่อมถึงความเจริญเต็มที่ นะ นี่คือ พระสูตรที่เรียกว่า มหาจัตตารีสกะสูตร มีลักษณะอย่างนี้นะ จากการที่ได้สดับพระสูตรมาตั้งแต่ต้น นะเราจะพอจับใจความได้ว่า นะ สัมมาสมาธินะอันเป็นนะอริยะ นะหมายถึงอะไรหมายถึงสัมมา สมาธิที่จิตมีอารมณ์เดียว แต่ถูกแวดล้อมด้วย องค์เจ็ดประการ นะเราจึงเรียกว่าสัมมาสมาธิอันเป็นอริยะ นะ และองค์ทั้งเจ็ดนั้น นะ ถูกแยกเป็นหนึ่งสัมมาทิฏฐินะสัมมาทิฏฐิก็จะถูกแวดล้อมด้วยสิ่งที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาวายามะ และก็สัมมาสติจะห้อมล้อมสิ่งที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิเอาไว้ ส่วนสัมมาสังกัปปะ นะ ก็จะถูกห้อมล้อมด้วยสิ่งที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาวายามะ และสัมมาสติห้อมล้อมเอาไว้ ส่วนประการต่อมาก็คือสัมมา วาจานะก็จะถูกสิ่งที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาวายามะสัมมาสติห้อมล้อมเอาไว้ และสัมมากัมมันตะ ก็จะถูกสิ่งที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิสัมมาวายามะและสัมมาสติห้อมล้อมเอาไว้ สัมมาอาชีวะก็จะถูกสัมมาทิฏฐิสัมมาวายามะและสัมมาสติ ห้อมล้อมเอาไว้นะ ส่วนสัมมาวายามะและสัมมาสตินั้น ไม่ถูกใครห้อมล้อมเพราะว่าสัมมา วายามะและสัมมาสติเป็นตัวห้อมล้อมนะ อริยมรรคตั้งแต่สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะและสัมมาอาชีวะ นี่คือพระสูตรที่เรียกว่ามหาจัตตารีสกะสูตรนะที่กล่าวถึงสัมมา สมาธิอันเป็นอริยะ เป็นอย่างไร นะก็จบ พระสูตรที่ชื่อว่ามหาจัตตารีสกะสูตรลงเพียงเท่านี้นะ ขอให้ติดตามพระสูตรนะที่มีประโยชน์ในลำดับต่อไป